ค่ะ
น้องรอดเหรอครับผม
นี่บ่น้องรอดที่ว่าให้เลขแม่นแม่น
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมลูกโอ้ทำไมแม่นจังเลย
อ่า คือน้องทำสูตรเองเหรอครับคุณแม่?
จ้ะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสูตร
อันนี้คุณยายเด้
เหรอ
บ่แม่น
ย่าจ้ะ
โอ้เป็นเป็นย่า
แม่เด้นี่ย่าเด้นี่แม่น
จ้ะ เป็นย่า
โอ้
เป็นหลาน เป็นลูกชาย
ครับ เห็น ผมเห็นอยู่ว่าน้องทำสูตรเอง ผมก็งงไง อายุเท่าไรแล้ว
จ้ะ
อยู่ อยู่ ป. ไหน อยู่ ป.ไหนครับ
เพิ่นอยู่ ป. สอง แล้วจ้ะ
อยู่ป. 2
จ้ะ
สูตร สูตรได้เรียนมาไหม หรือว่า
บ่ บ่ได้เรียน แกเฮ็ดของเอง แต่คันใดแกมักแกก็สิจับใส่เลยจ้ะ
แต่ว่าเข้าเลยใช่ไหมครับ?
เข้าค่ะ เมื่อคืนเพิ่นก็ให้ตำลาวค่ะ เพิ่นให้ 19 กับ 25 ตรงตรงบ่ได้กลับเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ
ป๊าด
โอ้
โอ้
เมื่อคืนนี้ได้อยู่จ้ะ
ครับ
ได้นำหลานอยู่
อ้าวเมื่อกี้เห็นกระซิบบอกผมนะ ว่าอยากได้อะไรนะ อยากได้รอก
อ๋อ
อิหยังก่อมัน
จ้ะ
เอาไปทำอะไรลูก
คือหยัง
เอาไปตกปลาเหรอลูก อยากได้รอกเหรอลูกอยากได้เบ็ดด้วยไหม?
ครับจ้ะ
หรือว่าเอารอกอย่างเดียว
เว้า
หรอครับ
รอกอย่างเดียว
แต่ที่ขั้นอยู่ครับ
มีคันอยู่
โอ้หนูชอบตกปลา
อืมก็
หนูชอบตกปลา
FC ถ้าเกิด
คันบ่มีหลอกครับ
ถ้าเกิดใครได้โชคได้ลาภกับน้องนะ ซ ซื้อรอกมาฝากน้องด้วยเด้อ FC เด้อ <laughs> รอกตกปลานะครับ มีแต่เบ็ดแต่ไม่มีรอก อืม
น้องอะไรนะนี่
น้อง น้องรอด น้องรอด
น้องรอด
น้องบุญรอด
อ่า นอกจากต่างประเทศแล้ว รัฐบาลนี่ก็เข้าเป็นประจำเหรอครับคุณแม่
ก็งวดออก
คุณยาย
งวดว่างหั้นย่าก็ได้นำอยู่จ้ะ 69 ที่แล้วมาว่างหั้น
เป็นสูตรหรือว่าความฝันน้องครับผม?
เพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดในตารางเพิ่น เพิ่นก็จับให้ย่าเลยจ้ะ เพิ่นจับให้ย่า 509 แล้วก็ 69 มันมันก็ไปตำ
เออ
อืม
เข้าของรางวัลที่หนึ่งเลย แต่ว่าย่าไปซื้อมันหั้นบ่ หาบ่มี
อืม
ครับ
ก็เลยได้ 69 ก็เลยไปซื้อได้ 69 นำเพิ่น
น้อยๆนี่เฮ็ดสูตรเป็น
ก็เพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นล่ะจ้ะ แต่เพิ่นเฮ็ดสูตรอิหยังก็บ่รู้นำเพิ่น
โอ
แต่ว่าเข้า
้
เข้าอยู่จ้ะ
อ
เออ
ย่าก็ได้นำอยู่
ืม
โอ้ อันนี้คุณย่านะ FC นะอืม
จ้ะ
ย่าก็ได้ทั้งตำลาวตำไทยทุกงวดเนาะ
จ้ะเมื่อคืนก็ได้ 25
อืม
เพิ่นให้ 19 กับ 25 เมื่อคืน
ครับ
ย่าก็บ่ได้กลับ ซื้อตรงเลยเมื่อคืน
อ
โอ้
ถ้าแม่นออกตัวกืลับบ่ได้เลยเมื่อคืนจ้ะ
ม
อืม อ้าว ไปไหนลูก ไปไหน
ไปเอา
จะ จะ
จะไปเอา
กล่อง
ไปเอาสูตรเหรอลูก?
สูตร
กล่องหลายอยู่พู้น อุ้มมาก็ได้ไป
เอา ไปเอาสูตรมาเลยก็ได้ลูกไหน
เอาไปเอามาทำให้ดูหน่อยสิ
มันสิไปเอาสูตรเพิ่นนี่แหล้ว
ๆ โอ
ย่าง้หา
เพิ่นใจร้อนเพิ่นสิไปเอา
เออ
ย่ำย่ำ
สูตรแล้ว
เออ
ถือเลขเอาน้ำหลานนี่บ่แม่
สิให้เลย
จ้ะ
ย่ำถือนี่เอาน้ำเพิ่น
ใจร้อนแรง
จ้า ก็เอาแต่นำเพิ่น ยาม
โอ
เนี่ย้
เพิ่นเขียนให้
โอ้
มาชม อา ไปไปข้าง
มันเจอ
ไปไปข้างหน้าเลยลูกเออ
หน้ากล้องเลยลูกข้างหน้ากล้องเลย ป๊าด
ย่างเลย
โอ
มีมีฮ้อดกล้องอยู่เด้อกล้องสูตร
ทางนี้เด้ กำลังกำลังสิวาดพญานาค
เออ
วัดพญานาคได้
เออ
เพิ่นมักวาด
ด้วย
โอ
พญานาค เพิ่นมักวาดพญานาคจ้ะ
้
โอ้
ตัวเฉียวตัวหยังที่เพิ่นรู้จักชื่อหมด
คือเก่งแท้
องค์ องค์ดำดำเพิ่นก็รู้ชื่อหมด
ใส่อยู่ใส่ก็ว่า
เหรอครับ?
อืม
สิไปเอามาให้เบิ่งบ่
อ
เอามาโชืว์
ม
ไปรถ
ก็คือว่า
บ่แม่นเนาะ
น้องจะมีเซนส์ อย่างงี้ใช่ไหมครับ คุณยาย
จ้าเพิ่น
คุณย่า
มื้อปู่เพิ่นบวงสรวงน่ะ เพิ่นก็เห็นพญานาคอยู่ เพิ่นเห็น มื้อมันครึ้มครึ้มจั่งซี้ล่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นพญานาค เพิ่นว่า
เออ
เนี่ยเพิ่นมัก เพิ่นสิมักวาดพญานาคจ้ะ
อ๋อ
บักหลาสิเห็นพญานาคบ่แม่
จ้า เพิ่นสิว่าเพิ่นเห็น
ไหนลูกมันไปหาอะไรครับ
ยามปู่ทำพิธีบวงสรวงเพิ่นว่าเพิ่นเห็นพญานาค
เห็นพญานาคเลย
จ้ะ
อืม
ฮาดเด็กอายุเท่านี้ทำสูตรได้นี่ผมละงงมากเลย
เพิ่นเขียนให้แล้ว
ไปขึ้น ไปขึ้นก็ได้
เออ
เพิ่นเขียนให้แล้วเพิ่นก็สิไปเรียนของเพิ่นจังซี่ล่ะ
อยู่เดะจ้ะเมื่อคืน
เหรอ
เดี๋ยวเพิ่นเขียนเพิ่นก็ไปหา
แม่น
วันวันนี้เขียนหรือยังลูก
เล่น บ่ทันเขียนก็บ่ทันได้ปาน
ฮะมามาเขียน
เขียนไป
ใดจ้ะ
ให้ดูหน่อยได้ไหม
จั่งซี้
มามามานั่งนี่มาลูกมา
เพิ่นวาดใส่มอเตอร์ไซค์
เดี๋ยวกำลังอันนี้อยู่
ปัญหาหยัง
ของลาวดอกนี่
กำลังหาอะไรไม่รู้
แต่อันอันอันนี้แต่เพิ่นมาเอางวด
เสียวมาส่ง
เดี๋ยวอันอันนี้อันนี้มือเด่น
ก่อนที่
เดี๋ยวค่อยให้แกมาวน
อันนี้สิวันศุกร์นี่เพิ่นเฮ็ดนี่
เอาเพิ่นนี่ลาววันศุกร์ให้แล้ว
เพิ่นวาดมอเตอร์ไซค์
เฮ้
โอ้ใส่ยกให้เบิ่ง
เพิ่นวาดใส่
นี่เด้
แหน่ค่ะเพิ่นเฮ็ดแบบ
มอเตอร์ไซค์นะ
วาดใส่มอเตอร์ไซค์นี่สูตรจังซี่
ใด
สูตร
เออ
วาดใส่มอเตอร์ไซค์
แม่นเพิ่นย่านแล่นบ่ทันเพิ่นวาดใส่มอเตอร์ไซค์เลย
ตีกรอบล็อกไว้เรียบร้อย
อาจารย์กลับหัวกลับหัว
อืมตัวไหน
เด้อบัดนี้
เลขเลขกลับหัว
ล่ะทีเนี้ย
นี่บ่
ครับผม
มันตัวน้อยต้องต้องเขียนตัวหนังสือแดงแดง
เออ
โอ
จั่งเห็น
เอาอ้อกมาเขียนใหม่
โอ้
อันนี้
น้องจะเขียนไว้แบบนี้เลย
จ้า
บ่บ่เพิ่นเขียนใส่เพิ่นเขียนใส่ในเบาะให้แล้วเด้นี่
บ่เดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเล่นเพิ่นซื่อๆจ้ะ
อยู่ในเบาะเด้นี่
อ๋อเรียกว่า
โอ้โอ้โอ้
ตัวไหนอาจารย์พูดดังๆนะครับ
หกสามศูนย์
มีสระ มันมีอีกเดะทางใต้ก็มีเพิ่น
หกสามศูนย์แล้วก็แปดหนึ่งเจ็ด
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่แปดหนึ่ง
สี่แปดหนึ่งเจ็ด
เดี๋ยวเพิ่นสิจับให้เลยจ้ะบัดเพิ่นสิดึงออกมาเองเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิจับให้ เพิ่นสิเขียนจังซี่ล่ะ
โอ้
คู่ให้
อืม โอ้แบบนี้เหรอลูก มามาจับคู่ให้ก่อนมา
อืมไม่มีลอก
โอ้มันสิหาเบิ่งลอก
มาจับคู่ให้แม่ก่อนมา
มันจังเอาลูกมันจังเอา
ไหนมาดูเอาเอายกยกเบ็ดมาให้พ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านดูหน่อยลูก
แต่อันอัน อันที่เพิ่นมาเอาตั้งแต่งวดก่อนนี่
เออ
เอาไปถือถือถือเลยลูกเอาถือเข้าไปข้างในเลยลูก
เพิ่นเฮ็ด
ไปนั่งข้างใน
เอาไป
เอามานั่ง
เลย
โอ้
เลย
มา
ถือเบ็ดมาให้ดู
อ๋อเพิ่น
อยากได้แบบนี้
เอ้ยบ่มีหรอก
ไม่มีลอก
เออมันมีแต่เบียด
โอ้มีแต่เบ็ดอย่างเดียว
โอ้บักหลาอยากได้ มีแต่เบ็ดอย่างเดียวบอกหวยให้มันถูกงวดนี้จะออกตัวไหนลูก
เออ เออ
เดี๋ยวแม่แม่ FC
หนูชอบตัวไหน
เอาของวดประจำวันที่หนึ่งนี่หน่อยลูก
จำวันที่หนึ่ง
อ่ะเขียนเลย
เอาเขียนเขียนให้หน่อยได้ไหม
จับเลยลูกอ่า
เขียนให้ยาย
เออเอาเบ็ดวางไว้ก่อนลูกเหลือแต่ลอกนะ
เออ นำเลยลูกบัดนี้ เออ้
โอ
เอาเอาน้องเอา
เอาอยากได้แห้งบัดนี้
อันนี้บ่ได้อยู่ในสูตรตัวเพิ่นสิเฮ็ดเองเลยบัดนี้
โอ้โอ้โอ้
เพิ่นสิเฮ็ดเอง
อันนี้จะทำเองเหรอครับ
จ้ะ ในสูตรเพิ่นสิเพิ่นจับลาวให้อยู่มื้อเช้านี้จ้ะ
อืม
อืม
น้องสิเขียนให้เลย
ตัวมักตัวใด
อ๋อวันที่หนึ่ง
ลองเบิ่งเด้อ
น้องจะนั่งดูสังเกตน้องจะ อันนี้ครับผม
เพิ่นกำลังใส่สมาธิอืมกำลังคิดเด้นี่
เอาลงนี่ก็ได้เด้อเอาห้องนี่ก็ได้เอา
อืมเอาห้องเอา
ห้องห้องอันนี้ มักสูตรแบบใดเดี๋ยวเดี๋ยวเขียนจับตัวให้ก่อนก็ได้จั่งเฮ็ดสูตรให้ยายเบิ่งบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดสูตรอิหยังบุอิหยังเกาะสูตรหยังเกาะที่เว้ามื้อเช้าอืม มีสามตัวนี่ติของของวันที่หนึ่งนี่แม่นบ่
อืดเขียนจ้ะ
สองตัวล่างด้วยลูก
มีอีกบ่สองตัวล่างมักตัวใดบ่มีให้เท่านี้แล้วเด้อ
อืม
โอ้อะเอาแค่นั้นก็
คันมีอีกเพิ่นสิเขียน
มีแค่นี้
ยกเลยลูกอะ
เอายกให้ยายเอา
โอ้
อยากได้อะไรนะบอกแม่แม่ทางบ้านเลยลูก
มีเท่านี้ล่ะจ้ะคันให้เลขบ่ให้หลายตัวดอก
โอ้
หลอกครับ
อยากได้หลอกค่ะ
อยากได้รอก เมื่อกี้ถือเบ็ดมาแล้ว
ยังบ่ทันได้ลืมหลอกอยู่
เหลือแต่รอก 370 อืม
ตัดเลนเอาว่ะ
ครับ
อะถึงนั่งนิ่งๆลูกนั่งนิ่งๆแม่ถามแน่บัดนี้
เดี๋ยวหาเนี่ย
อันนี้มีโชว์
น้องรอด งวดนี้จะออกตัวไหนนะ พูดดัง ๆ หน่อยค่ะ
ให้ตัวใด
สามเจ็ดศูนย์ครับ
ออกแน่ไหม ออกแน่ คันถืออยากได้หยังลูก
หลอกครับ
อืม
อยากได้ลอก อ้าวบานนี้ บอกถือทุกงวด ตัดเอาบ่ลูก ตัดเล่นเอา สามเจ็ดศูนย์สองตัวล่าง มีไหม มีบ่ครับ
ไม่มี โอ้
จับเองเลย
บ่ครับ
อืมเอาเอาลงก่อนก็ได้ลูก
บักลาได้มาจังไดลูก เอามาพี่บักลาบัด
อืม
ได้มาจังใดคือได้เลข มีคนมาบอกบ่ลูกหรือจังใดเว้าแม่ฟังแหน่เร็ว
มีบ่บ่มี
แบบมันจะรู้เอง สิรู้เลยว่าออกตัวใดอืมบักลาอยู่ปอใดล่ะครับ
เว้าลูกอย่าตอบแม่
ปสองครับ
อื
ปสองแล้ว
ม
บักลาสิมาเขียนเลขแบบนี้ตลอดบ่ครับ
ครับ
โอ้งวดนี้มั่นใจบ่
เขียน เขียนเสร็จก็ไปวิ่งเล่น อย่างงี้เลยใช่ไหมครับ?
จ้าบางคนเพิ่นเอาเพิ่นก็ตัดเลนเอา
โอ้
ขอปากกา
โอ
บางคนเพิ่นก็
ได้ไหม
้
ตัด คันจั่งซี้ก็สามเจ็ดหรือสามศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ไปจั่งซี้จ้ะ
ครับ อื
น้องน้องให้ทึ่งทึ่งขามโค้งทึ่งไทยเด้
ม ครับ
ขามโค้งนอกให้
ของผมเพิ่นเฮ็ดไว้แล้วนี่
อันนี้คือ รัฐบาลนะครับ แล้วข้ามโขงวันศุกร์นี้ได้แล้วใช่ไหมครับ?
แม่น
ได้แล้วจ้ะวาดมอเตอร์ไซค์
ไหนขอดูหน่อยครับ ขอดูหน่อยครับผม
แต่ว่าต้องเขียนใส่กระดาษจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องอันแตกแตกออกมาแล้วให้น้องวงกลมให้
ให้เพิ่นลอกออกมาให้ก่อนจ้ะ ให้ให้น้องดึงออกมาให้ก่อนเลยจ้ะเพราะว่า
เออ ครับ ๆ
เพิ่นเฮ็ดแล้วเพิ่นก็ใส่มอเตอร์ไซค์เพิ่นเลย
โอ้ ก็ใส่ มอ
แม่น
โอ้ ใส่มอเตอร์ไซค์เลย
อือฮึเพิ่นเอาใส่มอเตอร์ไซค์เลยจ้ะ
อืม
มานี่มานั่งมานั่งจับให้ยายกับตาก่อนเด้อ
บักลาว่า ตำลาวนี่ลูกบัดนี้
ผู้ใดเขียน
ตำลาววันศุกร์
จะแกะแกะเขียนแกะเขียนแตกให้เนี่ย
เขียนเอากระดาษเออเอากระดาษ
กระดานนี้ก็ได้
มานี่ให้ให้อานาเขียนเขียนให้นั่นก็ได้
เขียนแตกให้เนี่ย
เดี๋ยวมันสิมันสิจับ
บ่เดี๋ยวเพิ่นจะเขียนของเพิ่น
เอาบักลาดึงออกมาจากนี้ก่อน
แม่นให้เขาดึงออกมาก่อน
อันนี้คือตำลาวใช่ไหมครับ
นี่นี่เป็นที่เฮ็ดไว้
วันศุกร์นะ FC นะ
วันศุกร์วันที่เท่าใด
นี่เอาทางนี้ก็ได้นี่มันจั่งเบิ่งง่ายเอาทางนี้ก็ได้ดึงออกมาแล้วแต่เดี๋ยวตาสิเขียนเอาดอกบัดนี้มีตัวใดมักนี่
วันที่เท่าใดวันศุกร์ ศุกร์ที่เท่าไหร่สามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด
เจ็ดหยัง
คือ
จ้ะ
ให้ไว้ก่อนเลย
ให้ไว้ก่อนด้วย
ใช่ให้ไว้ก่อน
เออ
เลขหยังนี่
คำนวณไว้ให้พร้อมกันเลย
คำนวณไว้ให้ก่อนเลย
เลขแปด
เขียนหลายเกินไป
แม่เบิ่นแปดตีดูเนี่ยแปดสองตัว
ตำเล่าวบ่ลูก เอามานั่งก่อนลูกอย่าฟ้าวไป
เบิ่งเลข
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วๆมันสิบ่ได้
เพิ่นว่าแปดเด้นี่ลงมาสองตัวเพิ่นอยากเฮ็ดหมุนจังว่า
คันเบ็ดได้นี่มันสิบ่ได้ลอกได้นี่
มันเป็นแปดสอง
อืม
มันสิบ่ได้หลอก
ตัวต่อกันนะ
ไปนั่งกับยาก่อนเร็ว
อืม
มามาเบิ่งเร็วๆแปดกับแปดเพิ่นว่าอันนี้จังหนึ่งกับเจ็ดเพิ่นว่า
นู่นคันเบ็ดอยู่ทางพุ่นมามา
เดี๋ยวน้องรอดน้องรอดเห็นตัวใดแน่ก่อน
มีมีตัวใดลูกตำเล่าว
เดี๋ยวเดี๋ยวปูสิง
เพิ่นดึงออกในนี่
ปูสิงสิเขียนให้
อ้ายผู้เขียนให้
มีตัวใดปูปูสิเขียน
มีมีตัวใดก่อนแปดแปดเตแปดเจ็ดแล้วก็อีหยังอีก แล้วก็มีหนึ่งมีหยังอีก หมดแล้ว
แปดหนึ่งเจ็ด
แปด
จังซั่นล่ะ
เจ็ดหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งติ
เพิ่นเขียนแปดเพิ่นเขียนแปดสองตัว
อืมบักหลามายกให้ FC เบิ่งในลูกเร็ว
เดี๋ยว
จะเข้าไป
มาบักหลามายกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหายา
แปดเจ็ดแปดหนึ่ง
เป็นนั่นกี่
เมื่อคืนให้สี่ตัวเดะเมื่อคืนเพิ่นให้หนึ่งเก้ากับสองห้าที่แรกย่าว่าสิบ่ซื้อบัดนี้ย่าซื้อโลดพะนะหลาย่าบ่ซื้อดอกย่าคือบ่มักแท้ไปซื้อโลดบ่ต้องกลับก็ได้พะนะ
อืม ครับ อื
ก็เลยไปซื้อถิ้มไว้เมื่อคืนนี้
ม ครับผม ก็คือน้อง น้องจะให้มาตลอดเลยเนาะ
จ้าเพิ่นสิว่าแต่ใกล้เลขลาวเลขไทยเพิ่นสิจับ จันทร์พุธศุกร์เพิ่นสิจับให้ซุเที่ยเลยจ้ะ
โอ้
แต่ว่าบางงวดก็หลุด ถ้าได้สี่งวดต่อกันจั่งซี้ก็สิหลุดงวดหนึ่งแล้วก็ก็ก็จับใหม่ให้
น้องรอด
แต่ก็มีหลุดอยู่ใช่ไหมครับ?
อีก มีหลุดอยู่จ้า
น้องรอด
อ
น้องรอดมา
มาวงกลมให้นะ
ืม
น้องรอดไปวงกลมในยาได้เร็วน้องรอดมักตัวใด
น้องรอดมาตัวไหน
น้องรอดมาตัวใด
แม่นบ่นี่
อะ วงกลมหน่อยลูก
แม่นบ่วันที่สามสิบเอ็ด
แม่น
วันที่สามสิบเอ็ดนี่นี่นี่ซุมย่าเฮ็ดไว้
โอ
วงดูมักตัว้ใดในนี่
น้องรอดนะ FC นะ
อิหยัง
ตำลาวน้องรอดนะครับ
ศุกร์ที่สามสิบเอ็ดเอาเลยมักตัวใด
อืม ให้ไว้ก่อนเลย ส่วนมากจะแม่น
แปดเจ็ดหนึ่งตามราววันที่สามสิบเอ็ด
ตำลาวหรือว่ารัฐบาลส่วนมาก
ทั้ง
อัน
นะคะ
สองเลย
ทั้ง 2 เลยเหรอครับ?
จ้าก็เป็นบางงวด
พี่น้องไปแล้วพี่น้องนะ
ครับ
ไปแล้ววงให้
อืม
เป็นนะครับผม
แล้วก็หนีเลย
โอ
น้องวงไว้ให้แล้ว
้ เอาให้คุณย่า ยกให้ดูนะครับ
อืม
อันนี้คือตำลาวน้องรอดนะครับ วันศุกร์นี้เนาะ
จ้า
อื้อฮือ ซีครับผม แคปไว้เลยนะครับผม ตำลาวนะครับ FC อย่าสับสนนะครับผม มีทั้งตำลาว
อืม
มีทั้ง
อืม
รัฐบาลนะครับ
ตอนนี้รัฐบาลไทยนะแม่บัดนี้เอานั่นลงไว้ก่อนว่างไว้ก่อนนะอ่าเอาเลขไทยนะคะ
อะขอดูรัฐบาล
วันที่หนึ่งพฤศจิกา ค่ะ อันนี้คือของน้องรอดจะบอกคุณยายเป็นยายเพิ่นบ่จ้า
แม่นยาย
ยา
อืมแม่นซุงวดเลยบ่ยาย
ก็บางงวดก็หลุดอยู่จ้ะ แต่
อืม
อืม
ว่าอั่น คันเพิ่นให้เพิ่นก็ต่องวดสามงวดสี่งวด แล้วก็งวดที่ห้ามาจั่งซี้ก็หลุดไป แล้วก็ต่ออีก
ซื้อนำหลานตลอด
อืม
ก็ซื้อตลอดจ้ะ
ค่ะงวดนี้คือให้แล้ว370หางเดียวตัดเลนเอา บนล่างกลับด้วยเนาะค่ะน้องน้องบุญอิหยังเกาะน้อง
น้องบุญรอดจ้ะ
บุญรอด
จ้า
เพิ่นให้เลขแม่นให้ยายถูกตลอด
จ้า
รอบแรกที่เพิ่นเฮ็ดสูตรให้ยายน่ะเพิ่นให้ตัวใดค่ะชุดล่างบ่ค่ะ
อั่น เพิ่นให้หกเก้าจ้ะ ตัวเดียว
อืม
งวดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ?
แต่ว่าก็ จ้างวด
งวดเมื่อกี้
งวดที่ผ่านมาว่างหั้นล่ะยายได้นำอยู่หกเก้า
อืม โอ
จ้ะ
้
บัดนี้งวดนี้สรุปของน้องที่ให้คุณยายไว้ก่อนหน้านี้เนาะ
จ้า
ได้มาแล้วแม่นบ่ค่ะโค้งสุดท้ายได้ไปค่ะ
ได้แล้วจ้า
โอ้ยกให้เบิ่งหน่อยค่ะ
อืม ยกให้ดูหน่อยครับ คุณยายครับ
จ้า
โค้งสุดท้าย อันนี้คือน้องเขียนไว้สองตัวล่าง517157บ่จ้ะ
จ้า
ให้ก่อนที่ทางช่องสิมา
เพิ่นให้ต่อต่อจาก จาก จากได้เก้าหกว่างหั้นล่ะจ้ะ
อื
โอ้น้อง
ต่องวดเลย
ม
บุญรอด
เพิ่นให้ต่องวด
ครับ
เพิ่นจะคำนวณให้ยายเขียนให้ยายตลอดเนาะ
หันหันมาทางนี้นิดหนึ่งนะครับผม โอเค คือสรุปโค้งสุดท้ายของน้องรอดเลยนะครับ มีทุกตัวแล้วนะครับเนาะ
จ้า
เป็นสูตรของน้อง น้องทำเองนะ เด็ก ป. 2 ทำสูตรได้ โอ้ ผมเก่ง เก่งมากครับ